สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับเทรนเนอร์หนีเที่ยวรายการที่จะพาคุณไปเที่ยวทุกที่ออกกำลังกายทุกท่าแต่ไม่มายิมนะครับห่างหายกันไปนานเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าคงสบายดีกันนะครับผมนี่แหละครับหายไปนานนะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนออกกำลังกายท่าไหนบ้างเชิญติดตามรับชมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ใกล้ๆบ้านภายในกรุงเทพกันบ้างนะครับไปไหนไกลไม่ได้นะครับไม่ค่อยมีตังเติมน้ำมันนะฮะช่วงนี้อีกอย่างคือตื่นมาก็บ่ายโมงแล้วนะครับจะไปไหนไกลๆเวลานี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วนะและที่ที่ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันวันนี้ก็คือสวนหลวงร.9นั่นเองคอนเทนต์สำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือ3คำถามยอดฮิตที่คนทั่วไปหรือคนที่ออกกำลังกายมือใหม่เนี่ยมักจะถามกันกับ3ท่าสุดโหดโคตรยากเดี๋ยวผมจะทำให้ท่าที่เขาว่ากันว่ายากนักยากหนาเนี่ยมันง่ายลงด้วยเทคนิคการฝึกนะครับที่จะทำให้มันง่ายลงไปเยอะมากๆเลยและวันนี้นะครับผมก็นัดเพื่อนรุ่นน้องมาออกกำลังกายด้วยกันอีกคนนึงนะครับมาไว้นั่งคุยแก้เขินกันนะครับ วันนี้ผมก็นัดเอาไว้เวลาเราประมาณ 4 โมงเย็นนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วเรายังพอมีเวลากันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกชายขนฟูตัวเล็กน้องออปโป้นะครับไปเอาแรงออกกันสักหน่อยแล้วกันนะครับไม่ได้พาน้องไปวิ่งนานแล้วพาน้องออปโป้ไปวิ่งเล่นกันครับ ลุย เอาละครับใกล้ถึงเวลานัดแล้วเดี๋ยวผมจะขอพาน้องไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแต่งตัวออกไปเจอเพื่อนที่สวนหลวง ร.9 กันนะครับลุย
โกะ อันนี้ไหม
โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สวนหลวงร.9นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือน้องแม็กของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ ก็เป็นเทรนเนอร์นะครับ เป็นรุ่นน้องพี่โอมนะครับ วันนี้นะครับพี่โอมก็ชวนผมมาออกกำลังกายนะครับ ที่สวนหลวงร.9นะครับ ผมก็ขับรถมาเลยนะครับ เพราะว่าชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ จะให้พี่โอมแนะนำสถานที่นะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ
ข้อมูลสวนหลวงร.9ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ ผมก็ search มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ขาดตกบกพร่อง หรือมีช่วงที่ผมไม่ได้เดินผ่านไปแถวๆนั้น ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มันตั้ง500ไร่ให้เดินวันเดียวครบทุกซอกทุกมุมยังไงก่อน จริงไหมครับ เอาละครับ เรามารู้จักกับสวนหลวงร.9รีวิวพื้นที่ 500 ไร่มีอะไรกันบ้างนะครับ หลายๆคนคงรู้จักสวนหลวงร.9กันแล้วแหละว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ ที่มีพื้นที่ออกกำลังกาย มีสวนสุขภาพ มีลานเต้นแอโรบิก มีสระน้ำให้เราไปถีบเรือเป็ดกันนะครับ มีสนามเทนนิส มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับผม คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันประมาณนี้นะครับ ว่าสวนหลวงร.9เนี่ยเป็นแค่สวนสาธารณะเนาะ แต่เนื่องจากสวนหลวงร.9เนี่ยเป็นสวนสาธารณะ และสวนพฤกษศาสตร์ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเนี่ยเราจะพาไปรู้จักกันก่อนว่าหากเรามาเที่ยวสวนหลวงร.9แล้วเนี่ยเราจะไปที่สวนไหนมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โซนที่ 1 สถานรัชมงคลประกอบด้วย อุทยานมหาราชที่มีสวนราชพฤกษ์และมีสระน้ำพุขนาดใหญ่ถึง 3 สระ มีการตกแต่งอย่างสวยงามด้วยไม้ดอกและไม้ประดับอีกมากมายนานาพันธุ์ ใครชอบเดินชมธรรมชาติสวยๆก็ต้องถูกใจอย่างแน่นอนต่อมาคือหอรัชมงคล เป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับสวนหลวงร.9นะครับ เพราะว่ามันตั้งตระหง่านอยู่ใกล้ตระพังแก้วเก็บน้ำที่เราสามารถไปถีบเรือเป็ดกันนะครับผม เป็นอาคารศิลปะไทยประยุกต์หลังคาสีทอง ทรงรูปเก้าเหลี่ยม ภายในหอรัชมงคลจะเป็นห้องกระจก รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ รวมทั้งสิ่งของที่ได้รับพระราชทาน มานำจัดแสดงให้ผู้คนเข้าชมพระบารมี หอรัชมงคล พื้นที่มีความจุประมาณ 500 คน ต่อมาเป็นสวนนานาชาตินะครับ ประกอบด้วยพื้นที่ตัวแทนโลกตะวันออก เช่นสวนจีน สวนญี่ปุ่น และพื้นที่ตัวแทนโลกตะวันตก เช่นสวนสเปน สวนอังกฤษ สวนฝรั่งเศส และสวนอิตาลี ยังมีอาคาร Geodesic Dome ที่สร้างโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อไว้แสดงพันไม้ทนแล้งนานาชนิด พันไม้ทะเลทราย พันไม้อวบน้ำต่างๆ ทั้งในประเทศและของต่างประเทศด้วยนะครับ ต่อมาคือสวนรมณีที่ออกแบบสภาพแวดล้อมให้กลมกลืนเลียนแบบธรรมชาติป่าเขาท้องถิ่นจากหลายภาคในประเทศไทยภายในพื้นที่ตกแต่งจำลองด้วยสวนหินน้ำตกลำธารต้นไม้ชนิดต่างๆจากทั่วภูมิภาคพื้นที่โดยรวมประมาณ50ไร่เหมาะสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจมากๆครับต่อมาเป็นบรมราชินีนาถบุปผาลัยเป็นประติมากรรมเฉลิมพระเกียรติประดับด้วยภาพพิมพ์จำลองพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับ ศาลาพุทธจันทร์เป็นศาลาไม้สักทองที่ปลูกไม้พันธุ์หอมนานาชนิดไว้รอบบริเวณและยังเป็นที่จัดกิจกรรมหมู่บ้านวัฒนธรรม4ภาคเป็นกิจกรรมตลาดน้ำในงานพันไม้งามอลามสวนหลวงร.9 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 ธันวาคมของทุกปีอีกด้วยและส่วนสุดท้ายอาคารพระกลพระเกียรติเป็นอาคารสำหรับจัดสัมมนาและจัดงานเลี้ยงมีความจุประมาณ 100 คน 2. โซนสวนกิจการประกอบด้วยสวนน้ำพื้นที่ประมาณ 40 ไร่โดยแนวคิดออกแบบจำลองพื้นที่ให้คล้ายกับทุ่งพลุตามสภาพแวดล้อมธรรมชาติเพื่อไว้ศึกษาสัตว์น้ำและพันไม้และมอบความร่มรื่นให้กับผู้มาเที่ยวชม สนามลาดและศูนย์กีฬา เป็นสนามขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ 70 ไร่ มีเวทีกลางแจ้งและสังคีตศาลาไว้สำหรับจัดกิจกรรม และเป็นบริเวณที่จัดงานพันไม้งามอลามสวนหลวงร.9 และตลาดนัดต้นไม้ประมาณต้นเดือนธันวาคมของทุกปี และบริเวณศูนย์กีฬาก็จะมีสระว่ายน้ำสนามเทนนิสไว้บริการสำหรับประชาชนนะครับ กระโจมแตรศาลาที่ออกแบบมาลักษณะเป็นแบบเรเนซองส์เน้นเรื่องสัดส่วนความสมมาตรและรูปทรงเลขาคณิตทำให้มีความคลาสสิกมากๆ สวนไม้ผลเมืองร้อนเป็นพื้นที่รวบรวมพันไม้เมืองร้อนมากกว่า 50 ชนิด เพื่อการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลสำหรับผู้มาเที่ยวชมสวนหลวงร.9 สวนกำแพงหินเป็นสวนที่ปลูกไม้ดอกที่มีลักษณะเป็นพุ่มและมีดอกสวยงามไว้ตามซอกหิน โดยปลูกสลับกับไม้ดอกล้มลุกและปลูกผลัดเปลี่ยนกันตลอดทั้งปี โซนที่ 3 โซนลานพฤกษภัณฑ์มีเนื้อที่ประมาณ 150 ไร่ รวบรวมพันไม้ไว้ประมาณ 200 วง มากกว่า 3,300 ชนิด โดยปลูกตามหลักอนุกรมวิธานและนิเวศวิทยา เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาค้นคว้าวิจัยและส่งเสริมการอนุรักษ์ประกอบไปด้วย หอพฤกษศาสตร์เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์พืชที่ได้รวบรวมพันไม้แห้ง พันไม้ดอง ตัวอย่างพันไม้ชนิดต่างๆ จะแสดงแบบเป็นหมวดหมู่เพื่อการศึกษาเรียนรู้ หอพฤกษศาสตร์ยังมีห้องสมุดทางด้านพฤกษศาสตร์สำหรับผู้ที่สนใจค้นคว้าเพิ่มเติมอีกด้วย สวนกลหรือเขาวงกตเป็นสวนที่ปลูกต้นข่อยโดยตัดแต่งให้มีลักษณะเป็นกำแพง มีแนวทางเดินทำให้มีความซับซ้อน การได้เดินในสวนกลแห่งนี้เนี่ยมีความสนุกและตื่นเต้นกับการค้นหาปลายทาง หาทางออกให้เร็วที่สุดนะครับ เรือนเฟิร์นและกล้วยไม้ เป็นพื้นที่ปลูกเฟิร์นชนิดต่างๆ และกล้วยไม้ที่หาได้ยากจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ มีพื้นที่ประมาณ 6 ไร่ มีสมุนไพรมากมายให้เราได้ศึกษามากกว่า 400 ชนิด โดยปลูกแยกเป็นกลุ่ม เช่น กลุ่มสมุนไพรตามคุณสมบัติการรักษาโรค กลุ่มสมุนไพรที่เป็นพืชใช้ถอนพิษเป็นต้นนะครับ พืชวงหญ้าจะเป็นส่วนรวบรวมพืชเศรษฐกิจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด ข้าวฟ่าง อ้อย นอกจากนั้นยังมีกลุ่มพืชสมุนไพรที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการจักสาน สวนบัวเบญจพรรณที่ประกอบไปด้วยบัวหลวงบัวสายไว้มากกว่า 200 สายพันธุ์ รวมทั้งพันธุ์หายากจากต่างประเทศอีกด้วย อาคารแสดงพันธุ์ไม้ในร่ม เป็นอาคารหลังคาแบบพรางแสงที่ปลูกพันธุ์ไม้พื้นเมืองที่ชอบความชื้นและแสงรำไร มีทั้งพันธุ์หายากและพันธุ์ไม้ป่าดิบชื้นมากกว่า 500 ชนิด พลับพลายอด เป็นศาลากลางน้ำที่จำลองแบบมาจากพระที่นั่งไอยสวรรค์ทิพยอาสน์พระราชวังบางปะอิน บริเวณสระน้ำจะปลูกบัวสุทธาสิโนบลที่มีดอกสีน้ำเงิน มีกลิ่นหอมไว้โดยรอบ และมีพันไม้น้ำชนิดต่างๆมากมายอีกด้วย เอาละครับ ผมก็ได้พาเดินเที่ยว เรียกได้ว่าเกือบครบนะครับ ลมแทบจับกันเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของพื้นที่ราวๆ 80-90% นะครับ จริงๆเนี่ยยังมีส่วนอื่นๆอีกนะ โอเค เรามาเข้าเรื่องคอนเทนต์ของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ 3 คำถามยอดฮิต มาเข้าคำถามที่1นะครับ คำถามยอดฮิตที่ทุกคนเลยนะครับ ที่เข้าฟิตเนสมานะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ก็คือลดพุงทำยังไงดีสำหรับแม็กครับ แม็กคิดว่ายังไงครับ ลดพุงทำยังไงดี
ลดพุงนะครับ ถ้าจะลดพุงเลยนะอันดับแรกนะครับ ต้องจนก่อนนะครับ
นะ
ถ้าเราจนเนี่ยก็คือเราไม่มีอันจะกินนะครับ ก็คือพุงเราจะลดอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
จนก่อนเดี๋ยวผอมเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะลดพุงใช่ไหมครับ
<laughs>
ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะ ก็ออกกำลังกายครับแบบ weight training แล้วก็บวกกับการ cardio นะครับผม แล้วก็การคุมอาหารเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
สำหรับผมเนี่ยการลดพุงในความหมายของคนทั่วๆไปคือลดเฉพาะส่วนถูกไหมครับ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยการลดน้ำหนักเฉพาะส่วนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ย
อืม
เฉลี่ยการใช้พลังงานทั้งตัวพร้อมๆกันอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณเล่นแค่ท้องเพื่อจะแค่ลดพุงเนี่ยพุงคุณก็จะลดแหละ แต่จะใช้เวลานานมากนะครับ คือนานมากอะนะ นานจนไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่
อืมอย่างนี้เราก็สามารถออกกำลังกายทั้งตัวได้เลยเพื่อที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆขึ้นมาได้ไหมครับแบบนี้
ก็ตามแนวทางควรจะเป็นแบบนั้นก็คือ
อืม
เราควรจะออกกำลังกายทั้งตัวเพื่อให้ร่างกายเฉลี่ยใช้พลังงานนะครับ ไม่ใช่แค่ท้องของคุณพุงของคุณที่จะลดเท่านั้นนะครับ แขนเอยขาเอยก็จะลดลงไปตามสัดส่วน
อ๋ออย่างนี้ก็ดีเลยนะครับไม่ต้องไปเหนื่อยกับหน้าท้องให้เยอะ
นะครับ อย่างเดียว
ใช่
ใช่ครับทำให้การออกกำลังกายส่วนเดียวเป็นระยะเวลานานๆนะครับ มันจะทำให้ร่างกายเราเสีย balance นะครับทำให้ posture เราเสียด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
ร่างกายเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อมัดตรงข้ามอยู่เสมอนะครับ ถ้าด้านใดด้านหนึ่งตึงจนเกินไปอีกด้านหนึ่งก็จะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ
ครับผม
ดังนั้นเราต้องรักษา balance ของร่างกาย
ครับ
ด้วย
ครับผม
นะครับ คำถามที่2นะครับ ลดไขมันกับเพิ่มกล้ามเนื้อควรทำอะไรก่อนดี นะครับในความคิด ของผมนะครับลดไขมันกับเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ weight training กับ cardio นะครับให้เรานึกถึงเปรียบร่างกายเราเนี่ยร่างกายเราจะมีมวลกล้ามเนื้อกับไขมันนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นเสมือนเตาเผาพลังงานนะครับถ้ามันมีปริมาณที่น้อยนะครับก็เท่ากับเตาเนี่ยมันมีขนาดเล็กมันก็จะใช้พลังงานได้น้อยเผาได้น้อยนั่นเองนะครับไขมันเนี่ยเป็นพลังงานที่รอการใช้งานอยู่กรณีที่เราเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับนั่นเท่ากับว่าเราเพิ่มขนาดของเตาเผาพลังงานให้มันใหญ่ขึ้นทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานขั้นต่ำของร่างกายเราเนี่ยหรือ BMR เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นดังนั้นร่างกายเราก็จะใช้พลังงานจากไขมันได้ดีขึ้นนั่นเองเปรียบเทียบง่ายๆนะครับคนผอมกับคนอ้วนนะครับในน้ำหนักเท่าๆกันนะคนผอมเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อเยอะกว่าคนอ้วน มีกล้ามเนื้อน้อยกว่านะครับแต่น้ำหนักเท่ากันคนสองคนนี้มา cardio พร้อมกันคนอ้วนจะน้ำหนักลดได้ช้ากว่า คนที่ผอมอยู่แล้วนะครับเพราะอัตราการเผาผลาญพลังงานของสองคนนี้ไม่เท่ากันนั่นเอง3ท่าปราบเซียนที่โคตรยาก ท่าสุดโหดโคตรยากท่าที่1 burpee สำหรับ burpee นะครับคือท่ากระโดดกบนะครับจะใช้แรงของกล้ามเนื้อเนี่ยแทบทุกส่วนของร่างกายเลยนะไม่ว่าจะเป็นแขนเอยขาเอยหลังหน้าท้องนะครับท่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือ มือนะครับสองข้าง วางไปที่พื้นนะครับ กระโดดไปด้านหลัง แล้วนอนลง ครับ ดันพื้นขึ้นมานะครับ กระโดดมาด้านหน้ากระโดดขึ้นด้านบนนะครับ สำหรับท่านี้นะครับความยากของมันคืออะไรมันคือความเหนื่อยมันคือท่าวิดพื้นบวกกับท่า squat และเป็น jump squat อีกต่างหากนะครับต้องกระโดดขึ้นกลางอากาศและชูมือขึ้นนะครับสำหรับฝรั่งที่ผมไปเห็นมาเนี่ยที่เขาทำกันนะเขาจะวิดพื้นแล้วเอามือเอาแขนเนี่ยผลักตัวให้ลอยขึ้นกลางอากาศเพื่อจะกลับมาอยู่ในท่านั่งก่อนกระโดดเลยนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลงไป จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจะมีเทคนิคนะครับวันนี้ผมจะมีเทคนิคที่เราสามารถทำได้ง่ายกว่านั้นนะครับและสามารถทำได้เร็วขึ้นด้วยนะวิธีการของผมนะครับก็คือหนึ่งเลยวางมือของเรา นะครับ ระดับหัวไหล่นะครับกางขาพอประมาณให้กว้างกว่าหัวไหล่ นะครับวางมือลงไปเนี่ย โดดไปด้านหลังนะครับ ทิ้ง หัวเข่าลงพื้นเลยนะครับ นอนไปกับพื้นนะครับ จากนั้น ดันขึ้นมาครับ กระโดดขึ้นมาด้านหน้าในตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยเราก็สามารถกระโดดได้เลย นะครับซึ่งเราจะสามารถทำได้รวดเร็วด้วยนะครับ โอเคครับเรามาลองเล่นดูกัน ต่อมาครับท่าที่2นะครับ Spider Cross Kick นะครับสำหรับความยากของท่านี้เนี่ยก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างกล้ามเนื้อแขนและขาบนล่างนะครับซ้ายขวานะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับวิธีการนะครับเราจะตั้งท่าเตรียมก็คือท่าวิดพื้นท่าเตรียมนะครับผม เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก้าวขา ข้าง ไหนวะข้างซ้ายนะครับ พร้อมกับเปิดแขนข้างซ้ายขึ้นนะครับเตะขาข้างขวาครอสไปนะครับทรงตัวอยู่ให้ได้ในท่านี้นะครับดึงขากลับมาวางที่เดิม
โอ้
พร้อมกับมือเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดิมครับดึงขากลับมานะต่อไปฝั่งขวาบ้างครับไปด้านขวา เปิดซ้ายขึ้นถีบไปปึ๊บ
โอ้
กลับมาตำแหน่งเดิมครับไป ต่อเลยครับ ซ้าย ถีบ
ชึบ
ถีบ <laughs> กลับมา
อ่ะ
โอเคก้าวขึ้นขวาเปิดแขน
ชึบ
ถีบขวา กลับมา <laughs> ดึงขากลับมาไป
ไป
อีกสองรอบครับไปปึ๊บปึ๊บ โอเคดึงขากลับมา ไปต่อปึ๊บขึ้น ถีบ โอเค ประมาณนี้
โหเอาเรื่อง
เร็วๆก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่าเตรียมเลย เป็นประมาณนี้นะครับท่าสุดโหดโคตรยากท่าที่3นะครับ Plank Jet and Shoulder Tap จะเป็นยังไงไปดูกันลักษณะท่านี้นะครับจะเป็น2ท่าที่แยกกันเอามารวมกันนะครับความยากของมันก็คือต้องแยกประสาทนะครับระหว่างแขนกับขาซ้ายกับขวาจะเป็นยังไงไปดูวิธีการนะครับเริ่มจาก Plank Jet นะครับ Plank Jet คือวิธีการจะทำแบบนี้ครับกระโดดแยกขาออก นะครับShoulder Tap ก็คือสลับแขนมาแตะที่บ่า นะครับมาแตะที่ไหล่นะครับทำพร้อมกันนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค 3 2 1ไปกระโดดออกปึ๊บ ไปปึ๊บปึ๊บ
เอาใหม่
มีคนสับสน มีคนสับสน
โอ้รองเท้าหลุดแล้ว เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย เอ้ย โอ้ สุดยอดครับ
โอเค
เยี่ยมมาก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ3คำถามยอดฮิตนะครับกับ3ท่าสุดโหดโคตรยากเป็นยังไงกันบ้างครับลองเอาไปฝึกกันดูได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ